่านสาธารมุทบริษัตว์ทั้งหลายสำหรับวันนี้ไปดินนปรารบเรื่องมัตตกรลีเทพบุตรสำหรับวันนี้นี่เป็นตอนจบเขาพูดกันมาทั้งสี่ตอนแล้วในตอนที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นสำหรับไปก่อนปรากฏว่าท่านพรราม ได้รับความกรุณาจากบุตรชายซึ่งเป็นเทวดาคือมัตตคุณเลีเทพบุตรให้มีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในประสงค์แล้วก็ทรงสินห้าบริสุทธิ์พรามรับคำวม่จะปฏิบัติตามนั้นหลังจากนั้นแล้วเทวดาผู้เป็นลูกชายก็หายไปท่านพรามกลับไปถึงบ้าน บอกกับพัญญาด้วยความดีใจว่ายายวันนี้มีโชคใหญ่ฉันไปร้องไห้ที่ประชาปรารถนาจะเรียกลูกคืนมาแต่วันก่อนๆไม่เคยได้ลาบแต่ว่าวันนี้ลาบใหญ่เกิดขึ้นแล้วท่านยายก็ถามว่าลาบอะไรยก็ได้บอกว่าวันนี้เก็บพบลูกชายมาหาแก่สงความปรารถนา นี่แกตั้งหน้าตั้งตาไปร้องไห้ปรารถนาจะได้ให้ลูกชายมาเกิดท่านยายก็ถามว่าลูกชายไปเกิดที่ไหนเกเลยตอบว่าเวลานี้ลูกชายไปเกิดเป็นเทวดาท่านยายนั่งนิ่งบางทีอาจจะคิดว่าบางทีท่านตาอาจจะบ้าไปก็ได้ถ้าบังเอ,อิญลูกชายเป็นเกิดเป็นเทวดาจริงๆแล้วก็ทําไมตาจะเห็นได้ เป็นอันว่าท่านตาก็เลยบังคับท่านยายหรือว่าสั่งท่านยายว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันยายพอเดี๋ยวฉันจะปะนิมนต์พระสมณะโคดมกับบรรดาพระสงฆ์มาฉันที่บ้านขอยายช่วยจัดอาหารไม่ก็แล้วกันไอ้เรื่องอื่นเอาไว้พูดกันทีหลังที่เย็นเห็นยายนิ่งในเะช้านี้ นึกรู้ในใจว่ายายเนี่ยเห็นว่าฉันที่สติสตังไม่ค่อยจะดีคิดว่าเรื่องการลูกชายเกิดเป็นเทวดานี้เป็นเรื่องหลอกหลอนความจริงมันเป็นอย่างนั้นแต่ได้ว่าประเดี๋ยวจะได้รู้กันขอท่านยายเตรียมอาหารมาทำไว้บรรดาพระสงฆ์ประมาณห้าร้อยรูปมีพระสมณะโคดมเป็นประธานนี่ขอท่านั้นหลายผู้รับฟังฟังแล้วก็คิด ว่าอาทิณากรกปุรภกบพรามคนนี้แกใช้ศัพท์ว่าพระสมณะโคดมยังไม่มีการสแสดงความเคารพในองค์สมเด็จตัวสัมมาสัพพุตธเจา้าแกเชื่อลูกชายเหมือนกันแต่ยังว่าไม่ไว้ใจว่าองค์สมเดม็จพระผูาา้มีพระพายเจ้าจะดีจริงพอที่จะแกที่จะเคารพฉะนั้นวาจาที่แกกล่าวไปจึงเป็นการสแสดงวาจาที่ไม่เคารพ ขึ้นชื่อพระนามของพระองค์เป็นอนุว่าเมื่อแกสั่งทินยายคือพญายาแล้วแกก็ไปสู่วิหารเมื่อเวลาไปถึงแกก็ไม่ยอมไหวแล้วก็ไม่ทำบริสันฐานอะไรทั้งหมดตามพระบาลีทัไมอย่างนั้นไปถึงก็ยืนอยู่หน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่ง คำว่าที่คนส่วนข้างหนึ่งนี่ก็หมายความว่าที่ตรงไหนมันว่างแกก็ยืนตรงนั้นไม่ได้ยืนในความเคารพแล้วก็พูดกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยออกระนามว่าพระสมณะโคโดมผู้เจริญขอพระองค์กับพระสงฆ์สาวกจงไปรับพระตาหารที่บ้านของข้าพเจ้า แล้วก็ไปเพื่อไปไปฉันในวันนี้ด้วยฟังคำของแกฟังแล้วก็คิดคิดแล้วก็คายครวญว่าเป็นอันว่าพราหมณ์คนนี้ไม่ได้สแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้าและประสงค์เลยแต่ถ้าว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าการที่พระองค์จะทรงโปรดใครก็มุ่งหมายเหตุเี่ยะพึงได้เป็นสําคัญ ทั้งทั้งที่พรามนี้ไม่ได้แสดงความเคารพในพระองค์พระองค์ก็ทรงรับเป็นอันว่าองค์สมเด็จพระผู้้มีพระภาาเจ้าทรงรับแล้วขมือเขาทราบว่าพระผู้มีพระภาาเจ้าทรงรับแล้วจึงได้กลับมาโดยเร็วใช้คนให้ตกแต่งขาธนิยะโพชนิยะหโพชนิยะหารไว้รู้เรื่องไหมเนี่ย ขาธานิยะโคเชนิยาหารก็เรียกว่าอาหารนี่คนจะเคี้ยวคนจะดื่มคนจะฉันนั่นเองเป็นอันไยจัดอาหารไว้สําหรับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าในเรือนของตนพร้อมบริโมพรพิสุทธสงเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมบริโมพระพิสุทธสงไว้ล้อมแล้ว เสด็จไปสู่เรือนของพราหมณ์นั้นแต่ความจริงการนิมนต์พระพุทธเจ้าไม่ใช่พวกเราใครเข้ามานิมนต์แล้วไม่ต้องบอกว่าบ้านอยู่ที่ไหนองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศัส์สนดาไปถูกเสมอเมื่อทรงไปถึงแล้วก็ประทับบนอาสนะที่เขาตกแต่งไว้พราามณ์ถวายพระตาหารแล้วโดดเคารพครานี้เริ่มเคารพ ตอนก่อนนี้แกแสดงวาจาไม่เคารพแกจะเป็นคนใจแกจะเคารพหรือเปล่านี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่วาจาและการที่แกแสดงออกแม้แต่ยกมือไหวแกก็ไม่ไหวก็อะไรพระพรามคนนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิเมื่อถวายประตานอง์สมเด็จพระพิชิตมารและประสงค์ก็ทรงเสวยพระกญาหารในเวลานั้นบรรดามหาชนนหลายประชุมกัน โดยคิดว่าเวลานี้พวกเราได้ยินข่าวว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพรามผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิมิมนแล้วเจนั้นหมู่ชนยังแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันคือกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าเป็นคณะศิษย์ของอาจารย์อื่น ประชุมกันตั้งใจไว้ว่าวันนี้พวกเราจะไปคอยดูพระสมณโคดมที่ถูกรามพวกเป็นมิจฉาทิฏฐิถามเบียดเบียนให้มีความลำบากด้วยปัญหาที่มีความยากที่พระสมณโคดมจะคุณตอบได้นี่เขาตั้งใจไปดูที่ความเยอะเยอย สำหรับคนอีกพวกหนึ่งที่เป็นสัมมาทิฏฐิคือมีความเคารพในองค์สมเด็จตวสัมมาสพัพทธเจ้าก็ตั้งใจไว้ว่าวันนี้เราจะไปคอยดูพระพุทธวีสัสคือพระพุทธลีลาขององค์สมเด็จตวสัมมาสพัพทธเจ้าที่จะทรงสแสดงกับพรามที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นอันว่าคนสองกลุ่มกองเชียร์สองกองมีคติไม่เสมอกัน กลุ่มหนึ่งเชียร์พรหมอาอธินกาปกุพกกาพรามอีกกลุ่มหนึ่งเชียร์พระพุทธเจ้าให้เข้ามาเชียร์ก็แล้วกันนะความจริงกลุ่มหลังนี่ไม่ใช่กลุ่มเชียร์มีความเคารพอยากจะไปดูพระพุทธลีลาและพระพุทธวิสัยว่าวิสัยของพระพุทธเจ้านั้นย่อมไม่แพ้แต่ถ้อยคำเขาบุคคลใดเป็นอันว่าลำดับนั้นพราหม์เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรเมื่อพระองค์ทรง ฉันพัตตาหารเสร็จแล้วเขานั่งในอาสนะที่ต่ำกว่าได้กราบทูลถามปัญหาว่าพระสมณะโคโดมผู้เจริญนี่แสดงถ้อยคำเขายังไม่ครบยังยิ่งยิงอยู่ว่าพระสมณะโคโดมผู้เจริญขึ้นชื่อว่าคนที่ไม่เคยได้ถวายทานแก่พระองค์ ไม่ได้บูชาพระองค์ไม่ได้ฟังธรรมไม่ได้รักษาโบสดเลยแต่อาสัยเพียนต้ว่าเขามีความเลื่อมใสในพระองค์ด้วยอํกำลังจิตที่มีความเลื่อมใสเท่านั้นแล้วเขาไปเกิดบนสวรรค์มีอยู่หรือนี่เป็นคำแรกที่พรามถามองค์สมเด็จตัวาสมาสมพุทธเจ้า ท่านนั้นหลายฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิดคิดแล้วก็ปฏิบัติตามเวลานั้นแม้าว่าตามบาลีนะว่าเป้าสนอยถ้าเป็นนักเทศเขาก็ายหวงี้ตั้งสุตวามาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเดทรงสดับแล้วสมเด็จพระผููมีพระภาคพระ,พระทีทแก้วจึงได้ทรงตรัสกับรามว่าพรหมณะดู่อนพรามเหตุใดท่านยังมาถามเรา ก็าการอย่างนี้ความที่ตนทำให้เลื่อมใสแล้วเกิดในสวรรค์หรืว่าคนที่มีความเลื่อมใสกันในเราจะเพาะจิตเท่านั้นมือก็ไม่เคยไหวและก็ได้ไปเกิดบนสวรรค์บุคคลนั้นมีนามว่ามัตตกุนดลีซึ่งเป็นบุตรชายของเธอเองเธอพบแล้วไม่ใช่หรือนี่โดนพระพุทธเจ้าย้อนรอย เป็นอันว่าพรามฟัง,ฟงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าถามย้อนวันดังนั้นเขายังไม่ยอมแพ้เขาถามว่าพระสมณะโคดมผู้เจริญที่ดันบอกว่าคนที่มีความเลื่อมใสในท่านโดยเฉพาะน้ำใจเท่านั้น <c oughs> แม้แต่มือไหว้ฟังเทศก็ไม่มีที่มีนามว่ามัตตกุนเดลีซึ่งเป็นบุทของข้าพระพุทธเจา้า อยากจถามว่าข้าพเจ้ากบุฏข้าพเจ้านะ่ะพบกันมา่อไรนี่ทางอย่างนี้นะถ้ามีใครมาเข้ามาถามผมเข้ามาไรไเพราะว่าเจงมานั่นนะ่ะเพื่อนผมรับรองจริงๆผมรับรองว่าเจงในลีลาแบบนี้นี่ผมไม่เอาที่ผมไม่เอาไม่ใช่ผมรู้แล้วก็ผมจะไม่ตอบเขาไม่เชงงั้น แลือกผู้ท่านหลายฟังผมสอนแนละ้วก็อย่าไปน,นึกว่าผมนะ่ะเป็นผู้วิเศษเหมือนพระพุทธเจ้าถ้าถามอย่างนี้เมื่รไรผมพังมานั่นนะผมไม่รู้นี่ใครจะไปถามเขานะเป็นนันว่าแต่าถะาวาพระพุทธเจ้าท่านไม่ยอมแพ้เพาะว่าท่านรู้จริงท่านยิ่งแต่ถามว่าพรามมณนะดูก่อนรามก็ในวันนี้นะ่ะเธอไปที่บระชา เธอไปยืนร้องไห้ข้ามครวนอยู่ในป,ประชาปราถนาจะให้ลูกชายของเธอที่เธอตายไปแล้วกลับมาแล้วเธอได้เห็นมานกคนหนึ่งยืนกอดแขนข้ามครวนอยู่ในเวทีไมื่อไกลกันนั่นใช่ไหมแล้วเขาถามว่าข้าเขาขอมาทานอไพตามบาลินบอกถามว่าแล้วว่าเธอได้ถามว่าท่านตกแต่งแล้ว ตแต่งร่างกายแล้วเหมือนมันตตกุณดลีมีภาระคือระเบียบด,ดอกไม้มีตัวหอมพุ้งบระดจันเหลืองนี่พระพุทธเจ้าท่านเอาถ้อยคําของพรามที่ถามถามมัตตกุณดลีเทพบุตรเอามาพูดกับพรามอีกทีเมื่อท่านถามดังนี้กับเทพบุตรคนนั้นใช่ไหม เมื่อจะทรงประกอบพระเดชธ้อยคาที่ชนท้งสองกล่าวกันก็ได้ทรงตัดเรื่องที่มัตตกุณฑลีเทพบุตรกพราหมณ์พูดกันทั้งหมดใครพูดว่ายังไงพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นหมดเพราะฉะนั้นเรื่องมัตต์กุณฑลีเทพบุตรทิฏฐวาลีธน,นว่าจริงชื่อว่าเป็นพุทธภาษิตหมายความว่าเรื่องนี้รับรองว่าเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอง ขันเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธจเจ้าเล่าเรื่องราวของมาตรคุณลีแล้วองค์สมเด็จพระบทิตรแก้วจึงได้ถามพระามว่าพราหมณะดูก่อนพราหม์ที่ฉันพูดมาเมื่อกี้เนี่ยมันใช่ไหมเรือว่าใช่เรือว,ว่าความจริงเนะี่ยคนที่เรื่มใสในเราด้วยใจอย่างเดียวมือก็ไม่ได้ไหวทานก็ไม่ได้ให เท้ก็ไม่ได้ฟังสิงก็ไม่ได้รักษาแต่จิตใจของเขามีความเรื่อมใสในเราพระองค์เปรนองค์สมเด็จตัวสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เลิศในโลกไม่ท่านเลยสำทับไปเลยแล้วการที่จะได้เกิดเป็นสวรรค์เพราะเหตุนี้ไม่ใช่ว่าเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมืน่นเป็นแสนเป็นล้านนับเป็นจำนวนโกรๆที่เขาเพียงแต่เพียงได้ยินชื่อของเราแล้วก็มีความเรื่มใส เอาใจจับเราเป็นชนะเป็นที่พึ่งอย่างนี้ตายจากคนแล้วเป็นทิบรรดานับไม่ถ้วนเป็นนั้นว่าบรรดามหาชนนั้งหลายที่ฟังอยู่ยังไม่หมดความสงสัย <c oughs> แต่ว่าพรามณ์จะหมดความสงสัยแล้วไม่ไม,ไม่ไม่สำคัญองสมเด็จประสง์ทันไม่ได้พึงแต่จะให้มีผลแต่เฉพาะพราหมณ์สองคนผมเมียเท่านั้น เวลานั้นองค์สมเด็จพระพุทธกวันต้องการจะให้พระธรรมเทศนาน,นี้มีประโยชน์แก่คนทั้งหมดฉะนั้นสมเด็จองค์สมเด็จพระบรมาสมุโคตรจรึงทรงตรัสต,ต,ตามลำดับว่าตามมาลีทั้นว่าอย่างไงพระสาวเนาสนาทรงทราบที่บรรดามหาชนนหลายยังไม่สิ่งความสงสัยจึงได้ทรงอธิฐานว่าขอมัตตกุณลีเทพบุตร จงมาพร้อมด้วยมามของเธอในที่นี้เวลานี้เอาคนแล้วนี่ผมบอกแล้วไงละว่าใครๆก็ถามผมอย่างนี้ผมพัง,น,พงนี่พระพุทธเจ้าทำไมพังแล้วท่านเชิญไม่ได้กุณฑลีเทพบุตรมาพร้อมทั้งิมานในขณะเดียวกันนั่นเองมาองค์สมเด็จพระพิชิตามาลทรงดำริเท่านั้นมาได้กุณฑลีเทพบุตรพร้อมไปด้วยมานก็ปรากฏในที่นั้น ตามพระบาล,ลีเท่ากล่าวว่าเธอมีอัตภาพประดับแล้วด้วยเครื่องอาภรท่ันเป็นทิพสูงประมาณ300สามร้อยเซนสามขาวุฒหนึ่งขาวุธหนึ่งเท่ากับเท่าร้อยเซนมาปรากฏในที่นั้นแล้วเธอจึงได้ลงจากวิมาน <c oughs> ถวา,ายบางคมองค์สมเด็จพระวิชิตธมานแล้วยืนอยู่ในดีคนส่วนข้างหนึ่ง เรอลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงตรามเธอว่ามาแต่คุณเดลีเธอทำกรรมอะไรจรึงได้สมบัติมากมายถึงเพียงนี้เป็นเทวดาที่มีศักด์าใหญ่ท่านกล่าวเป็นคาถาตอนนี้สะฝูเป็นคาถาว่าถ้าความจริงไม่อ่านคาถาก็ได้นี้จะถ้าว่าไม่มีบาลีจริง ด้ความจริงของยืนยันอีกครั้งหนึ่งตามคาถาท่านบอกว่เทวดาท่านมีสีกายงามยิ่งนักที่เป็นท้อยคำโอ้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าัสาถามยืนทำทิศทั้งสิ้นให้สว่างอยู่หมายความว่าที่เขายืนนนสว่างสวัยทั่วบริเวณเหมือนกับดาวประจำรุง่งเทวดาผู้มีอนุภาพมากเราขอถามท่าน เมื่อท่านเป็นมนุษย์ได้ทําบุญอะไรไว้เมื่อได้กุณฑลีเทพบุตรเจ้าทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพันตีพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระผู้เที่ยวค่ะสมบัติท่านหลายดังนี้ข้าพระองค์ได้มาแล้วเพราะมีจิตเรื่อมใสในพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ถามต่อไปว่าสมบัตินี้ เธอได้แล้วเพราะจิตเรื่องใสในเราอย่างนั้นหรือท่านมันเดกคุณลีเทพบุตรก็กราบทูลว่าเช่นนั้นพระพุทธเจ้าค่ะบรรดามาหาชนนหลายแลดูเทพบุตรแล้วได้ประกาศความยินดีว่าแน่พวกเราเฮ้ยแน่พ่อเฮ้ยสมัยนะั้นธรรมสามรลีพระพุทธคุณนี้น่าสัจนหนอ บทตอคงพรางชื่อว่าอาินาก,กาปุปกะไม่ได้ทำบุญอะไรสักอย่างหนึ่งบุญอะไรอะไรก็ไม่เคยทำเพราะพ่อเป็นคนเลวมีบรรดาประชาชนเล่นกันแล้วยังทำใจให้เรื่มใสในองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศสัสตร์สนดาแลว้วตายแจกความเป็นคนได้ทิพยปสมบัติถึงเพียงนี้ นี่เป็นอันว่าคนนั้นหลายเขาเห็นเทวดาด้วยเห็นมีมา,อาของเทวดาด้วยเห็นนางฟ้าที่เป็นบริวารของเทวดาด้วยเลยช่วยคนนั้นหลายอย่างเหล่านั้นอยากเป็นเทวด,ดาบ้างเพราะว่าเป็นคนนี่มีเมียคนหนึ่งก็อย่างดีทะเลาะกันจกบแย่ถ้ามีสองคนสามคนแล้วก็พังมาข้าวมาปลาแตกหมด แต่ถ้ววัาวนรเทวดาวนี่มีบริวารที่เป็นนางฟ้าทั้งพันคนนี่เขาไม่ได้ทะเลาะก,กันเลยหน้าตาเขายิ้นเยีมแจ่มใสจริงๆตตามพระบาลีกล่าวว่าในลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว้ต้แต่แจ่มหาชนนหลายเหล่านั้นว่าการทำกรรมที่เป็นกุศลและอกุศล มีอยู่ที่ใจเป็นสาคัญคือมีใจเป็นหุ่นหน้ามีใจเป็นใหญ่เพราะว่ากรรมที่ทําด้วยใจทาใจทําด้วยใจอันผ่องใสแล้วย่อมไม่ละบคุคคลผู้ไปสู่เทวโลกมนุษยโลกดุจเงาเงานั้นทนั้นั้นหมายความว่าอารมณ์ที่เราผ่องใสแท้เป็นกุศลอารมณ์ที่เป็นกุศลนั้นต้องตามเราไปสู่ในเทวโลกด้วย แต่ว่ามาเป็นมนุษย์กรรมที่เป็นกุศลน,นั่นก็ตามมาไม่เงาตามตัวนี่คงขอขอใช้สัพท์เป็นภาษาไทยให้ชัดพราะภาษาวลีท่านว่าแล้วฟังมันก็รู้เรื่อง่านทรงจัดเรื่องนี้แล้วองค์สมเด็จพระบรมทิพแก้วผู้เป็นธรรมราชาได้ทรงจัดบาตรประคาถทาส่ออนุสนธิดุจประทับตราราชสาร ซึ่งมีที่ดินประจำเมลแล้วด้วยพระราชลัญจรพระราชลัญจาก่อนพระราชพระราชลัญจรากร่าวว่าทำทั้งหลายมีใจเป็นหน้ามีใจเป็นใหญ่สําเร็จด้วยใจถ้าบุคคลใดมีใจผ่องใสแล้วจะพูดก็ดีจะทําก็ดีความสุขย่อมเป็นไปตามนั้นระเหตุนั้น รำนั้นจึงมีสภาพเหมือนกัเงาประจำตัวคิดติดตามตัวไปในตอนนี้ถึงกล่าวว่าเม,ม,มื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศา์สาันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศพระคาถานิจบความตัดสรุธรรมได้มีแล้วกับเหล่าสัตว์8ปดหมสี่พันสำหรับท่านมัตเตยุณลีเทพบุตรก็ตั้งอยู่ในประโสดนา,นาปฏิผลให้จำไห้ดีนะ ว่าเทวดาก็ฟังเทศได้เทวด,ดกาก็บรรลุมรรคผลได้ที่พระท่านหลายบอกว่าเทวดาทําบุญไม่ได้แต่พระผูนั้นผมว่าเป็นพระเปรตมากกว่าข้าพูดกันตรงๆพระพุทธเจ้าทรงรยืนยันอย่างนี้เสมอแต่พระยังแย,ย่เทศกันว่าคนที่ตายไปแล้วเป็นเทวดาทําบุญต่อไม่ได้แต่มาเกิดเป็นคนทําบุญต่อนั่นะไม่ใช่ การมาเกิดเป็นคนบันทีก็มาเร่งรัดบารมีบางส่วนเท่านั้นพระเทวดามีความสบายมากท่านกล่าวต่อไปว่าน,นอกจากมัตต่กุณฑลีเทพบุตกรกัมมันดาประชาชนนหลายแปดหมื่นสี่พันแล้วสำหรับอทินากรปุพบกพรามก็ได้บรรลุพโพสดาบันเหมือนกันแล้วทำไมถ้าไม่กล่าวทถึงเมียเกาเมียก็หายไปไหน น่ากลัวเมียจะไม่ได้ฟังเทศอยู่ด้วยหรือว่าฟังเทศหมดใจมวมไปรักลูกชายมากเกินไปจึงมไม่ได้บำมีลงไว้ในที่นี้ถ้าตามพระบาลีท่านกล่าวไว้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ความจริงเรื่องจบจริงๆตอนนี้ก็ขอบนรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงฟังเรื่องมาแต่กุณฑดลีแล้วฟังแล้วก็จงจําจําแล้วก็จงคิด คิดเห็นแล้วจงปฏิบัติตามทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าบรรดาพวกเราทั้งหลายที่ตั้งใจเจ,จริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานปกติเราก็เจริญพุทธานุสติกรรมฐานเป็นปกติฉะนั้นท่านที่ตั้งใจมาเจ,จริญพระกรรมฐานที่นี่มาเพื่อการศึกษาศึกษาแล้วกลับไปที่อยู่ของท่าน น้อมนำจำเรื่องราวของมัตตคุณดลีที่ประวุตไว้ว่าเขาไม่เคยทำความดีอะไรมาเลยในการก่อนเพราะว่าพ่อและแม่ไม่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระชินวรแต่ว่าเวลาใกล้จะตายแม้แต่มือยกมือไหวเขาก็ยกไม่ขึ้นเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าทำความให้เลื่อมใสยอย่างเดียวท่านก็เกิดเป็นเทวดา ในคนที่เจริญพุทธานุสติกรรมฐานย่อมไม่พ้นพระพุทธเจ้าจะเกิดชาติใดก็าตามทีจะไม่มีอารมณ์เป็นมิจฉาทิฏฐิฉะนั้นในฐานะท่านเป็นเทวดาลแล้วมาฟังพระธรรมเทศนานขององค์สมเด็จพระจินสีเป็นวาระที่สองก็ได้สํสาเร็จพระโสดาปันิผลฉะนั้นบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนที่สุสมณเณรุบาสุกุมาริกา ที่ตั้งใจมาเจริญพระกรรมฐานจำไว้เพียงเท่านี้ก็พอแล้วไม่ความว่าเท่าดดีกว่านี้ไม่ได้จำลีลานี้ไว้กลับไปไปเจริญพุทธานุสติรกรรมฐานให้เป็นปกติเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโทอย่าปล่อยอารมณ์นี้ให้วาา่างจากจิต เนกกรรมใดทำใดที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรกล่าวว่าเป็นธรรมที่เป็นกุศลบนกิริยาวัตถุคือหนึ่งทานนไมัยบุญสมเด็จการบริจาคทานให้ทานไว้เสมอสองศีรษะนมบุญสมเด็จการรักษาสินรักษาสินให้บริสุทธิ์สามภาวนาไหม่บุญสมเด็จการภาวนาก็คือภาวนาวา่าโธ หากว่าท่านทําได้อย่างนี้ครบทั้งสามรายการอาน,นิสงส์สกุลบุญญาราศีที่ท่านจะคินได้ก็มากมายก,กว่ามัตตกุณฑลีมัตตกุณนาลีเทพบระบุตจะครได้หลายแสนเท่าเราสําหรับวันนี้ขอท่านหลายฟังเรื่องราวของมัตตกุณฑลีเทพบุตรเรื่องนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจะมีแต่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี